มาที่หุ้นเด่นดีกว่าวันนี้เลือกหุ้นของพี่อ๋องมานะฮะเพราะว่าเห็นราคาน้ำมันดิบลงแรงก็เลย ชั่งใจมากเพราะว่ามีหลายตัวเหมือนกันที่ได้ประโยชน์แต่ว่าเราเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่า valuation ถูกด้วยก็คือตัว BA นะครับ
ครับก็ BA นะครับความจริงเนี่ยปีนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับถ้านั่งดูรายไตรมาสครับคือธุรกิจเนี่ยจะมี seasonal นะครับของ BA เนี่ยเอ่อเขาเน้นหลักที่สมุยฉะนั้น High Season ก็จะเป็นไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสาม นะครับช่วง low จะเป็นสองกับสี่แต่ว่าถ้าเราไล่ดูรายไตรมาสที่ผ่านมาไตรมาสหนึ่ง สอง สามที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้นะครับถ้าเทียบกับ historical อ่ะ ทุกไตรมาสเนี่ยถือว่า new high ไตรมาสหนึ่ง new high ไตรมาสสอง new high ไตรมาสสาม new high นะครับแล้วก็ลุ้นเนี่ยไตรมาสสี่เนี่ยก็ likely ว่าจะ new high ซึ่งถ้าทำได้ก็แปลว่าทุก quarter เนี่ย new high หมดเลยนะครับที่ผ่านมาตอนนี้เก้าเดือนเนี่ยกำไรประมาณ สองพัน core profit กำไร สองพันหนึ่งร้อย นะครับก็เรียกว่าน่าจะ new high ไปแล้วเพราะว่า high เดิมเนี่ยปี สองพันสิบหกเนี่ยกำไรประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับเก้าเดือนเนี่ยมามาแถวๆนั้นละนะครับแล้วก็เหลือ quarter สี่อีกนะครับทีนี้ quarter สี่เนี่ยปกติก็จะเป็นไตรมาสถ้าเทียบช่วงปี สองพันสิบเก้า เขาจะขาดทุนนะครับแต่เราเชื่อว่าปีนี้เนี่ย น่าจะมีกำไรนะครับอ่าเพราะว่า ถ้าไล่เรียงมาเนี่ยตอนนี้ BA เนี่ยเก้าเดือนเขาขนผู้โดยสารไปแล้วประมาณสามล้านคนนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย management บอกว่าไตรมาสสี่ก็น่าจะได้อีกสักล้านคนซึ่งก็ถือว่า พอๆกับช่วงไตรมาสก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ค่าตั๋วเนี่ยก็ยังมีทิศทางที่โอเคอยู่ฉะนั้นเราเชื่อว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็ยังจะน่าจะทำกำไรได้ถึงแม้ว่าจะเป็น low season นะครับคือสมุยอาจจะเป็น low season ก็จริงนะครับแต่ว่า low สุดๆเนี่ยคือเดือนพฤศจิกพอธันวาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ route อื่นๆเนี่ยนะครับก็เป็นเป็น festive ก็จะเป็นแบบลักษณะว่า route อื่นก็จะเป็น high season นะครับก็มาช่วยไว้นะครับทีนี้ sentiment สั้นๆอย่างที่เมื่อกี้นิกบอกครับน้ำมันเนี่ยลงแล้วนะครับ Q on Q นะครับแล้วก็ ปีหน้าเนี่ยเรามองว่าตัว BA เนี่ยนะครับถ้ามองจากจาก มองไปปีหน้าเนี่ยนะครับสิ่งที่น่าจะดีขึ้นก็คือว่าเขาเริ่มมี cash flow ที่ดีมากๆนะครับตอนนี้เขามีเงินสดในมือเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ซึ่งเงินสดตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปชำระหนี้ได้นะครับซึ่งถ้าลดหนี้เนี่ยกำไรก็จะดีขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยัง ถึงแม้ว่าปีนี้จะทำผลงานได้ดีในเชิงของสมุยเนี่ยตัวที่ฟื้นหลักๆคือ domestic แต่ inter นะครับ international สมุยเนี่ยก็คือที่บินตรงจากต่างประเทศมาที่สมุยเนี่ยความจริงยังฟื้นน้อยมากนะครับซึ่งก็กำลังที่จะเริ่ม resume route นะครับหลักๆเนี่ยที่เขากำลังวางแผนก็คือ บินจากจีนนะครับมาที่สมุยตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับวางแผนว่าอาจจะเปิดธันวานี้ซึ่งตรงนั้นถ้าฟื้นเนี่ยได้สองเรื่องก็คือ ticket fare ของ route ต่างประเทศเนี่ยดี แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ พี เอส ซี เพราะว่าอีกขาหนึ่งเนี่ยตัว BA ก็เป็นเจ้าของสนามบินสมุยเขาก็จะได้ พี เอส ซี Passenger Service Charge คล้ายๆ เอ โอ ที นะครับอ่ะซึ่งตรงอินเตอร์เนี่ยก็เจ็บจะเก็บหัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ valuation ถูกมากคือแค่ปีนี้ประมาณ สิบสอง เท่า อันนี้ไม่รวมกำไรพิเศษที่ได้ tax revenue จาก บี ดี เอ็ม เอส ถ้ารวมเนี่ยน่าจะต่ำสิบเท่านะครับอ่ะก็ถือว่า ราคาค่อนข้างถูกนะครับ
ครับผมแล้วก็คุณแฟรงกี้บอกว่า คิว สี่ ของ BA เป็น low season รอซื้อหลังงบออกงบออกดีไหมคือมันอาจจะเป็น คิว สี่ ที่ ไม่ low ก็ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่ออกคืออย่างที่บอกคือ จำนวนผู้โดยสารเหมือนไม่ลงนะ คิว สี่ แล้วก็ราคาน้ำมันลงเนี่ยน่าจะเป็นบวกกับผลดำเนินงานนะครับ
ครับก็ถ้าถ้ามอง Q on Q เนี่ยก็คิดว่าคือพอดี คิว สาม ก็มีปันผล บี ดี เอ็ม เอส มาด้วยนะครับฉะนั้น คิว สี่ เนี่ย
อืม
พอไม่มีปันผลมาแล้วก็ลักษณะว่าสมุยเนี่ย low season เดือนสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะสู้ คิว สาม ไม่ได้แต่ว่าถ้าผมว่าผมว่าความจริงควรจะดูเทียบ คิว สี่ กันเองอ่ะก็เชื่อว่าจะเป็นคิว
อืม
สี่ ที่ดีที่สุดในแบบรอบสิบปีอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะ new high เลยก็ได้นะครับ
ครับ โอเคครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับราคาบนกระดานเนี่ยพักลงมาค่อนข้างเยอะนะจาก ไฮ ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเนี่ยลงมาเหลือแค่ประมาณ สิบสี่ บาทต้นๆเองนะครับลงมาแตะเทรนด์ แนวโน้มขาขึ้นนะครับอาจจะมีจังหวะหย่อนหย่อนหลุดไปบ้างแต่ว่ากลับมายืนได้นะเพราะฉะนั้นโมเมนตัมคิดว่าเป็นบวกนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาจากประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทแนวแรกนะครับถัดขึ้นไปที่ สิบห้าจุดหก นะครับแล้วก็เป้าพื้นฐาน ยี่สิบสอง บาทนะครับ